สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเพลงสองใจนะคะ ที่เป็นเพลงประกอบละครเรื่องวันทองที่เพิ่งจบไปนะคะ โดยเพลงนี้เราจะสอนเล่นแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะเล่นแค่ตรงท่อนฮุกนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเอามือขวาขึ้นมาวางไว้ก่อน แล้วก็จะวางมือขวาไว้ตรงตัวซอนนะคะ ใช้นิ้วโป้ง ก็จะเป็นแบบนี้ โดยที่เพลงนี้เราจะติดแฟลตตัวหนึ่งก็คือ B flat จริงๆทั้งเพลงมันติด2แฟลตนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเล่นแค่ตรงที่มันมีแค่ตัว B flat อย่างเดียว ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนขึ้นต้นเนี่ยมันอาจจะทริกกี้นิดนึงก็คือเราจะต้องกดตัวซอน แต่ว่าเราจะเอามือขวาเราเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยไขว้ไปที่ตัวฟา แล้วก็กลับมาตัวซอนอีกรอบหนึ่ง ตอนขึ้นต้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซอน ฟา ซอน แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยไปที่ B flat หรือตัว T flat นะคะ แล้วก็โด ฟา เล แบบนี้ หรือจะใช้นิ้วนี้ก็ได้นะ จะเป็นนิ้ว3หรือว่านิ้ว4ก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ ทีนี้มือซ้ายเราจะเป็นตัว B flat ค่ะ ก็คือ T flat เล ฟา อยู่ตรงนี้ ถ้าเล่นเป็น broken chord ไม่ได้กดเป็นคอร์ดธรรมดาอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเล่นเป็น broken chord ได้ก็อาจจะเล่นเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ T flat ฟา T flat ฟา เล ฟา T ฟา ถ้าเกิดเล่นรวมกันก็จะเป็นประมาณนี้ ท่อนต่อไปเราจะย้ายนิ้วโป้งจากตัวซอนนะคะ มาอยู่ที่ B flat ตัวนี้ ทีนี้พอตอนเล่นปุ๊บ ท่อนต่อไปก็จะเรียงนิ้วแบบนี้เลยค่ะ T flat โด เล ฟา เล ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนมือซ้ายจะเป็น D minor ค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เนาะ ตัว T flat เราจะย้ายมาตรงตัวเลค่ะ เล ฟา ลา กดพร้อมกัน ถ้าเล่นพร้อมมือขวาจะเป็นแบบนี้ ส่วนถ้าใครจะเล่นเป็น broken chord นะคะ ก็จะเล่นเป็น เล ลา เล ลา ฟา ลา เล ลา แบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะเล่นเป็นแบบนี้ ถ้าเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะคะ จะเป็นเสียงประมาณนี้ แล้วก็ต่อจากตรงนี้มือขวาก็เล่นง่ายๆเลยค่ะ ก็คือไล่ลงเลยเลโด T flat ส่วนมือซ้ายถ้าจะเป็นคอร์ดจะเป็นคอร์ด G minor ซอน T flat เล กดแบบนี้ กดพร้อมกัน แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเล่นเป็น broken chord ก็จะเป็นซอน เลซอนเล T flat เล ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟังตั้งแต่ต้นดูอีกทีนึงนะคะ จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเล่นเป็นคอร์ดธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค ท่อนต่อไป นิ้วโป้งยังอยู่ที่ตัว T flat อยู่นะคะ ตรงนี้ เราก็จะเล่นเป็น T flat โด เล พอมาตัวฟาเนี่ย เราจะไขว้นิ้ว เอานิ้วโป้งมาอยู่ตรงนี้ ตัวฟา จะเป็นแบบนี้ ส่วนมือซ้ายจะเป็น F minor ค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ G minor ซอน T flat เล มือซ้ายจะลงมาเป็นฟา ลาแฟลตโด แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะเล่นเป็น broken chord ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ฟา โด ฟา โด รวมกันสองมือก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวลองเล่นตั้งแต่ต้นดูนะคะ จะเป็นเสียงประมาณอย่างนี้ ทีนี้ท่อนต่อไปมือขวาเนี่ยก็แค่จากตัว T flat เมื่อกี้ใช้นิ้ว 4 ใช่ไหมคะ มือขวาเราก็จะเป็นซอนใช้นิ้ว 3 ฟา เล ธรรมดาเลย แต่มือซ้ายเนี่ยจะเปลี่ยนคอร์ดเยอะนิดนึง ก็คือต้องเป็นคอร์ดจากเมื่อกี้ที่อยู่ F minor เนอะก็จะเป็น B flat แล้วก็จบด้วย E flat major นะคะ แบบนี้ ถ้าเล่นจะเล่นให้ฟังอย่างนี้นะ ถ้าเป็น broken chord ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ หรือจะเล่นต่อก็เป็น ประมาณนี้ค่ะ เราจะลองเล่นตั้งแต่ต้นให้ฟังรอบหนึ่งนะ คือตรงท่อนที่เป็น F minor แล้วก็ B flat major นะคะ เราจะเล่นแค่ ฟา โด ฟา โด T flat ฟา T flat ฟา แล้วก็ค่อยกลับมาเป็นลูปเดิมก็คือ มี flat T flat มี flat T flat ซอน ประมาณนี้นะคะ ท่อนต่อไปนิ้วโป้งมือขวายังอยู่ตรงตัว T flat เหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆกับท่อนแรก คล้ายๆกับท่อนเมื่อกี้เลย ก็คือจะเป็น ที โด เร ฟา ซอน ฟา ไขว้นิ้วแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าโน้ตตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัว T flat โด เร โด แบบนี้นะคะ มือซ้ายจะเป็นเมื่อกี้อยู่ E flat major ใช่ไหมคะ จะลงมานิดหนึ่งก็คือขยับมาเป็นตัว D minor เร ฟา ลา ก็จะเป็นประมาณนี้ พอมาตัวโดเนี่ย เราจะเปลี่ยนคอร์ดเป็น G minor นะคะ จะอยู่ G minor นี้ ซอน T flat เรนี้ หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ซอน T flat เร สมมุติว่าเราเอาอยู่ตรงนี้แล้วกัน ก็เป็นอย่างนี้ ที โด เร ฟา ซอน ที โด เร โด แล้วก็มือขวาเนี่ยก็จะเป็น T flat ซอน ฟา มือซ้ายจะเป็น C minor โด มี แฟลต ซอน จะลงตรงนี้พอดี โอเค ถ้าอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเล่นทั้งท่อนให้ดูเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้ หรือว่าถ้าจะเล่นเป็น broken chord นะคะ D minor จะคล้ายๆข้างบนเลยก็คือเล่นเป็น เล ลา เล ลา แล้วก็ ซอน เล ซอน เล แล้วค่อยมาเป็นโด ซอน โด ซอน มี แฟลต ซอน งั้นทำให้ดูเลยดีกว่า จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเล่นตั้งแต่ต้นจะเป็นเสียงแบบนี้นะคะ อ่ะท่อนต่อไปตอนจบแล้วเนาะ เราก็จะย้ายนิ้วมานิดหนึ่ง ตัวซอนเนี่ยจะอยู่ใช้นิ้ว 5 ทีนี้โน้ตเนี่ยอันต่อไปเนี่ยมันจะลงล็อกหมดเลย ก็คือซอน ฟา เลใช้นิ้ว 3 นะคะ โด แล้วก็ ทีแฟตโด ทีแฟต จะเป็นแบบนี้ มือซ้ายก็ง่ายๆเลยก็คือจะเป็นคอร์ด F ฟาลาโด แล้วค่อยจบด้วย B flat เหมือนเดิม T flat เลฟา ถ้ากดพร้อมกันก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น broken chord ก็จะคล้ายๆอันเดิมก็คือฟาโดฟาโดลาโดฟาโด แล้วก็ค่อยจบด้วย B flat อันนี้เราอาจจะเล่นแบบว่ากดเป็น broken chord อย่างนี้ก็ได้ หรือกดจบแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากแบบ add on มากกว่านี้ก็มือขวาก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆก็กดเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่า สองมือรวมกันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลองเล่นตั้งแต่ต้นให้ฟังรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนยังไงก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบ ถ้าวันนี้สอนแล้วงงๆตรงไหนหรือว่าผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่เข้ามาชม ขอบคุณค่ะ